จ้าแม่น้อยจะเฮ็ดแพนเค้กในสูตรของคนไทยนะจ๊ะ วันนี้ทำแพนเค้กสูตรง่ายๆ สูตรของคนไทยนะคะ ก็ใส่แป้งสาลี่ลงไปจ้ะ แป้งสาลี่ทั่วไปนะคะแม่น้อยจะใส่ถุงนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยว เอาถุงขาด เดี๋ยวเปิดถุงมาเลยนะคะเนาะ แป๊บเดียวจ้ะ แป้งสาลี่ที่ให้ขนมนะคะ อันใดก็ได้ค่ะ ใส่ได้หมดนะคะ เปิดแป้งแป๊บนึง โอเค ไม่แน่กระตวงแบบบ้านๆเลยจ้ะ บ่ต้องเป๊ะเวอร์ปานใดดอกค่ะ เอาตามสไตล์เฮาบ้านๆนะคะ ใส่ให้เบิ่งพอสังเขปนะคะ แป้งหนึ่งถ้วย สองถ้วย ไม่น่าจะให้สามถ้วยนะคะ อ่ะ สามถ้วยบ้านๆ โอเค ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นิดนึงก็ได้ค่ะ ค่ะ พอ น้ำตาลทรายขึ้นอยู่ที่ความมักนะคะ ถ้าผู้ใดกินแบบบ่ใส่แยมก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึง ถ้าผู้ใดกินใส่แยมก็ ถ้าผู้ใด อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ น้ำตาลทรายตามมัก ถ้าผู้ใดกินใส่แยมก็ลดน้ำตาลลง ถ้าผู้ใดบ่ใส่แยมก็เพิ่มน้ำตาลขึ้นนะคะ สรุปคือความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ ไม่น่าจะใส่บ่หลาย เพราะว่าพ่อใหญ่เราสิกินแยม เอ่อ กินแยมผสมนะคะ ใส่แยมรวม ดังนั้นเราใส่น้ำตาลทรายประมาณนี้ ใส่กะทิค่ะ กะทิหนึ่งถ้วยตวงนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าธรรมดานะคะ หนึ่งถ้วยตวง ถ้วยตวงเครื่องค่ะ กะทิหนึ่ง น้ำถ้วยเครื่องนะคะ กะทิหนึ่งถ้วย น้ำถ้วยครึ่ง ตามด้วยไข่อีกสองฟองนะคะ จ้ะ จากนั้นเราก็จะทำการ คนนะคะ ให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ไม่น่าจะใส่น้ำมันพืชลงไปน้ำนะคะ เพื่อความนุ่ม แป้งเขาจะนุ่มค่ะ เวลาเฮ็ดแล้ว แป้งจะเนียนนุ่มนะคะ เตรียมน้ำมันพืชไปเลยค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ วันนี้จะใส่ผักชีแล้วก็ฮอทดอกนะคะสำหรับแพนเค้ก เฮ็ดหลายแล้วเอาไว้ได้ละไอ้ไว้ได้ดนบ่ได้ค่ะเฮ็ดหลายแล้วเขาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะอยากกินก็เอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องที่ปกติแล้วก็เอาไปเวฟเอานะคะ มื้อนี้แม่เฮ็ดแม่น้อยเฮ็ดเพื่อไว้สำหรับเฮ็ดใส่ช่องฟรีซให้พ่อใหญ่นำนะคะ ใส่น้ำลงไปถ้วยเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาตอนที่เราตวงแป้ง ลงไปเนี่ยเราบ่ได้ตวงแบบมาตรฐานนะคะอีกครึ่งถ้วยเราไว้ถ้าเติมที่หลังถ้ามันข้นไปนะคะ ถ้ามันใส่ลงไปพอดีแล้วเราก็บ่ต้องเติมเด้อจ้ะเด้อ เราต้องลงแป้งก่อนจ้ะ ตีแป้งไปให้มันเนียนเข้ากันนะคะ เราจะเติมอีกครึ่งถ้วยนะคะ เพราะว่าเราตวงแป้งเราบ่ได้มาตรฐานนะคะเอาแบบบ้านๆค่ะบ่ต้องเป๊ะปานใดก็ได้ค่ะสำหรับแพนเค้กเฮ็ดออกมาก็เป็นแพนเค้กเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะ เพียงแต่เขาจะตีแป้งให้มันเนียนแน่นะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอประมาณค่ะ ใส่ให้แป้งมันนุ่ม แม่น้อยได้หั่นผักชีไว้แล้วนะคะ ผักชีใส่ลงไปค่ะ แพนเค้กสูตรปรับปรุงนะคะ แล้วก็จะมีฮอทดอกจ้ะฮอทดอกนี่จะใส่หน่อยใส่หลายก็ได้นะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าน้อยๆลงไปค่ะ ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดในขั้นตอนนี้นะคะถ้าใคร ถ้าใครบ่มีอ่าบ่มีเตาอบก็ใส่วิธีการเอาไปทอดในกระทะนะคะ ถ้าใครมีเตาอบก็นำเข้าอบได้เลยเปิดไฟบนล่างนะคะเปิดไฟบนล่าง ร้อยร้อยแปดสิบองศานะคะแล้วก็ส่วนระยะเวลาแม่น้อยบ่ได้กำหนดให้เพราะว่าพิมพ์ของแต่ละคนบ่เท่ากันนะคะของคนอ่าพิมพ์น้อยพิมพ์ใหญ่เนาะค่ะบ่เท่ากันอันนี้แม่น้อยจะนำเข้าเตาอบนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ดาดในกระทะนะคะทาเนยนิดนึงหรือทาน้ำมันนิดนึงแล้วก็เทลงไปเหมือนไข่เจียวอะค่ะแผ่นบางๆนะคะ ถ้าใครมีกระทะเทฟลอนก็จะดีที่สุดอะค่ะใส่ผงฟูลงไปค่ะ ผงฟู นี่นะคะ ช้อนครึ่งค่ะ ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะจบค่ะ จากนั้นก็นำไปอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาไปอบ แล้วก็จะเอาออกมาให้เบิ่งนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้เพนแพนเค้กแบบอบถ้าภาษาสวีเดนชื่อว่า ugn Ungs Pann Ungs Pannkaka นะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวนำไปอบให้เบิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเทใส่ถาดให้เบิ่งจ้ะ ของแม่น้อยก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เทใส่ถาดแล้วก็เปิดเตาแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปอบนะคะ ระยะเวลาแม่น้อยบ่ได้กำหนดให้นะจ๊ะเดี๋ยวอบเสร็จแล้วมาให้เบิ่งนะจ๊ะ เวลาใส่ลงไปแล้วเขาก็เขย่าเขย่าให้มันเสมอกันสำหรับคนที่มีเตาอบ คนบ่มีเตาอบก็กระทะนะคะ ตามที่บอกเดี๋ยวเรามารอชมตอนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับ แพนเค้กแบบอบนะคะ แพนเค้กใส่ฮอทดอกใส่ผักชี หน้าตาออกมาน่ากินไหมจ๊ะ ฟูฟ่องร่องรอยนุ่มมากค่ะนะคะสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ยังไม่น้อยบอกนะคะ ไม่อบก็ทอดในกระทะก็จะออกมาสวยงามน่ากินเหมือนกันนะจ๊ะ สูตรง่ายๆไทยๆเฮาแม่น้อยเฮ็ดหลายสูตรค่ะ แต่ว่าลงไว้ที่แม่น้อยคนอ่าแม่ใหญ่น้อย นะคะพากินพาทำพาเที่ยว แต่ว่าสูตรนี้ลงไว้ในช่องของลูกนะคะสำหรับคนที่อยากได้สูตรอื่นลงไปค้นอ่าเขาไปค้นเมืองในช่องแม่ใหญ่น้อยนะคะพาพากินพาทำพาเที่ยวนะคะแม่น้อยอยากให้พี่น้องได้แบ่งปันไปเนาะค่ะ อยากลงสูตรใหม่ๆให้ หลากหลาย แล้วก็ลงให้เบิ่งทางด้านช่องนี้นะคะ น่ากินบ่คะ น่ากินเนาะเห็นบ่ดูใกล้ๆ กินก็ย่ำก็ได้นะคะย่ำหยังก็ได้ห้ามักย่ำหยังก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะรอให้เย็นแล้วก็ตัดใส่จานให้แม่พ่อใหญ่แล้วก็ยังแม่น้อยบอกนะคะ ถ้าทำเยอะก็ตัดใส่กล่องนะคะ แล้วก็รอให้มันเย็นแล้วนำเขาไว้ในในตู้แช่นะคะ เวลาจะกินก็เอามาวางไว้ในอุณหภูมิปกติ ผู้ใดว่ามีไมโครเวฟก็เอาไปนึ่งเอา หรือว่าอุ่นเอาโดยการนึ่งนะคะ ถ้ามีมีไมโครเวฟก็เอาเขาไมโครเวฟอุ่นแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้กินร้อนๆนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮ็ดก็กระทะก็เก็บไว้ในช่องฟรีซได้เหมือนกันนะคะ อธิบายอย่างละเอียดแล้วเนาะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ